ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
แม่รับนักศึกษาสาวติดโควิดที่รพสตไม่รับกลับบ้านแล้วคืบหน้าจากกรณีเมื่อวันที่
เป็นผู้ปกครองเป็นแม่นะครับ
เจ็ดมีนาคมสองห้าหกห้า
แม่ของใครนะครับ
เฟซบุ๊กแฟนเพจแชร์โพสต์เล่าเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งติดโควิด สิบเก้า และถูกศูนย์โรงพยาบาลสนามรพสตแห่งหนึ่งในอำเภอชนแดนผลักไสโดยกล่าวอ้างบอกว่าไม่รับไปทำอะไรมาติดมาจากที่ไหนให้ไปรักษาที่นั่นจนกระทั่งสี่ทุ่มกว่าญาติได้พานางสาวบีนามสมมุติมายืนรอที่ศูนย์พักคอยในเทศบาลตำบลชนแดนเพื่อขอเข้าพักในสภาพตาบวมน้ำตาคลอก่อนที่นายสุรชาติเมืองเป้ผู้อำนวยการกองการสาธารณสุขปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลชนแดนรับตัวนักศึกษาสาวเข้าพัก
เขา เป็น โควิดจากไหนครับ ไปอยู่กับเขาอยู่ เรียนอยู่ที่มหาลัย เป็นมานานยังครับ อ๋อเขาเขาไปตรวจแล้วเขาพบยังไง อ๋อชื่อจากปีแล้วทำไม อนามัย โรค
และดำเนินการอำนวยความสะดวกการดูแลรักษาตามกระบวนการของการรักษาต่อไปนั้นล่าสุดวันนี้
หลังจากนั้นเป็นยังไง
สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา แปดนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่านางยุพินพันผงอายุสี่สิบแปด
อ๋อเหมารถมาเรื่องรถมาส่งครับ
ปีอาชีพขายพันธุ์ต้นไม้เช่นมะม่วงมะพร้าวส้มโอละมุดอยู่บ้านเลขที่
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับจากนั้นครับ
สามศูนย์สอง หมู่ สิบสี่ บ้านโค้งผักชีตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ขี่รถจักรยานยนต์มารับลูกสาวอยู่ที่หน้าศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลชนแดนโดยกล่าวแนะนำตนเองว่าเป็นมารดาของนักศึกษาสาวชื่อบีนามสมมุติชื่อจริงนางสาวปัญญาดา
พักคอยไหนนะครับ อ๋อโตนะครับ ที่ เทศบาลชนแดนนะครับ เขารับไว้กี่วันแล้วครับตอนนี้ครับ
หรือน้องบีมพันผงอายุ ยี่สิบสอง ปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกสาขาคอมพิวเตอร์ปีสองส่วนพ่อชื่อนายสุรัตน์พันผงอายุห้าสิบปีทำงานอยู่ต่างจังหวัดนางยุพินพันผงยังกล่าวชื่นชมเจ้าหน้าที่นายสุรชาติเมืองเป้ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลนายปรัชญาประเสริฐผลนายกเทศมนตรีนายนาวินสังคมาศนายอำเภอชนแดนนายสมเด็จธรรมมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาทและดรเด่นณรงค์ธรรมมากำนันตำบลพระพุทธบาทที่ดูแลและเอาใจใส่ลูกสาวของตนเองเป็นอย่างดีและวันนี้หลังจากรับลูกสาวแล้วจะพาไปให้แพทย์ตัดไหมที่โรงพยาบาลชนแดนเพราะลูกสาวไปเหยียบแก้วบาดเจ็บถูกเย็บที่เท้าหลายเข็มก่อนนำตัวไปพักฟื้นที่บ้านโค้งผักชีต่อไปและจะขอทางมหาวิทยาลัยสอบอีกครั้งหนึ่งแม่นักศึกษากล่าวในที่สุดทั้งนี้ผู้ดูแลศูนย์พักคอยนายสุรชาติเมืองเป้ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเผยว่าที่ศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ป่วยกว่ายี่สิบสี่
อ๋อ ครับ เป็นยังไงบ้างมีใครเข้าไปดูแลบ้างครับ บ้างครับไปเยี่ยมครับ ครับ อ๋อกำนันเบญจรงค์นะครับ ไปเยี่ยมตลอด แล้วผอ. คอยได้เข้าไปดูแลตลอดไหมครับ ดูแลตลอด ดูแลอย่างดีนะครับ ตอนนี้จะไปรับกลับเมื่อไหร่นะครับ หกนะครับ อาการดีหรือยังครับได้คุยกับเด็กบ้างไหมครับ แล้วคุณพ่อล่ะครับ อ๋อต่างจังหวัดเนาะไม่มาไม่ได้
รายในขณะที่ศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลท่าข้ามมีผู้ป่วยกว่าแปดราย
ช่วงนี้โควิด แล้วมีอะไรจะเพิ่มเติมบ้างครับ
ก็จะขอขอบคุณที่ศูนย์ที่ พักคอยอะค่ะ
ศูนย์พักคอยที่เทศบาลเหรอครับ
ค่ะที่
เทศบาลชนแดนเป็นไงขอบคุณอะไรครับ
ค่ะ ขอบคุณที่เขาดูแลเด็กค่ะ อย่างดีค่ะ
อ๋ออย่างดีเลยเหรอครับอ๋อ
ค่ะ ขอให้ ให้เด็กหายค่ะ
ครับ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 
ขอขอบคุณอย่างมากเลยค่ะ
ครับครับ
ก็ไปก็มีแม่พูดคนเดียวอะค่ะ
อ๋อเอารถอะไรไปรับนะครับ
ก็มอไซค์อะค่ะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์เนาะ
จ้ะ
ไปรับ เราจะมาพักที่บ้านนะครับ
ค่ะ มาพักที่บ้าน
ครับ
ไปเล่นกลางวันขายของเฉยๆก็โอ้โฮเศรษฐกิจเป็นอย่างงี้ไม่ดี
อ๋อขายของขายดีไหมครับช่วงนี้ครับ
ไม่ดี
ไม่ดีเลยเนาะ
จ้ะ
ลูกเรียนอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีสองค่ะ
อ๋อมหาลัยในกรุงเทพนะครับไปมหาลัยที่พิโลกครับ
จ้ะ
มหาลัยนะ
มหาลัยนเรศวรจ้ะ
อ๋อปีสอง
ค่ะ
ไอ้แผนกอะไรเอกอะไรครับ
อะไรนะ แผนก
อ่า
แผนกคอมพิวเตอร์จ้ะ
คอมพิวเตอร์เนาะ
จ้ะ
ขายพวกอะไรบ้างครับ
ขายพวก ไอ้มะพร้าว พวกไอ้ละมุด ส้มโอจ้ะ
อ๋อมะพร้าวละมุดส้มโอเนาะ
จ้ะ
อยู่ที่บ้าน
คุ้มชี
โค้งผักชีหมู่สิบสี่นะครับ
จ้ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด